มาจ้า มาแกะกันค่ะ ติ๊กตอก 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 แกะกันเลยว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง นี่นะคะ อ้ายแกะยาก นี่ น่ารักไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูนะคะ ได้ นี่ นี่นะคะ อันนี้น่ารักอะ ดูเปิดมาอย่างนี้นะคะ นี่ E อ๋อ นี่ไง เป็นตัวอักษร E L L E นะคะ นี่ นี่ เป็นตัวอักษร คาลีนี่ E L L E นี่นะคะ E L E อุ๊ยสวยอะค่ะ นี่นะคะ กล่องสวยมาก นี่นะคะ ก็อันนี้อีกอันนึงนะคะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยกว่าบาท อุ้ยอันนี้กล่องนึงนะคะ อันนี้โอ้ร้านเดียวกันดีกว่า
โอ้อันนี้สวยเนี่ย
นี่นี่หัวใจสวย ตัวอะไรนะ
หัวใจ
ตัว L นี่ ชื่อเรานะคะ หัวใจสวย
ไหนอ่ะหัวใจเฉยๆ
หัวใจแต่ว่ามีชื่อมีภาษาอังกฤษนี่ไง ตัว L เห็นไหม
อ๋อ อ๋ออ่ะเห็นแล้ว
เอ อ
อันนี้สวยอ่ะ
อ๋อเนี่ยร้านเดียวกันนี่ร้านเดียวกัน
อันนี้มันสวยอ่ะ
สั่งได้นะจ๊ะ เดี๋ยวดูให้
อันนี้ด้วยเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นลิปสติกจ้า ลิปสติกอันนี้เราชอบ
สีแดง
ลิปสติก นี่ลิปสติก อ่ะ แกะเนี่ย ลิปมันนี่ไง เนี่ยลิปมันที่พี่ชอบใช้ เนี่ยใช้ดี
ไม่ไม่รู้เหรอไม่รู้เหรอ
เนี่ยลิปลิปมัน ลิปมันอันนี้ใช้ดีมาก พี่ชอบตรงนี้ตรงที่หัวมันใหญ่ เนี่ยลิปมันบำรุงบำรุงปากชาลี ปากไม่แห้งเนี่ย เนี่ยปากไม่แห้ง
เวลาแกเข้ารู้ไหม
มันไม่ใช่สีนะ มันไม่เป็นสีนะ อันนี้พี่ทาลิปสีแดงแล้วก็ทาลิปมัน
อ๋ออ่ะ
เออ นี่ มันมาใส่เส้นนี้ดีกว่า มีสองเส้นใช่ไหม เป็นสองเส้นใช่ไหม อ๋อ มันเป็นคนละเส้นเหรอ อ๋อ มีสร้อยข้อมือให้ต่างหาก นี่นะคะ มีสร้อยข้อมือให้ต่างหาก อ๋อ มันไม่ใช่สร้อย นี่ใส่แล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สร้อยหัวใจ นี่นะคะ เราใส่ไปแล้วมันก็จะ อันนี้มันจะเป็น E L L E อ่ะ นี่นะคะ ได้ไหมอ่ะ มันเหมือนไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆดีกว่า นี่นะคะ E L L E นะคะ ซื้อซื้อ E L L E เดี๋ยวค่ะเด้อ ได้บ่คะ ได้บ่ E L L E ได้บ่คะ?